ที่องค์การบริหารส่วนตำบลพูนตาหลวง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี นายมนัส มีพงษ์ ประธานบริหารตลาดน้ำ 4 ภาคพัทยา นำหน้ากากอนามัย 9,600 ชิ้น พร้อมด้วยน้ำดื่ม 1,200 ขวด มามอบให้องค์การบริหารส่วนตำบลพลูตาหลวง เพื่อนำไปมอบช่วยเหลือประชาชนในช่วงวิกฤตโควิด-19 โดยมีนายกิติพงศ์ กิติคุณ นายอำเภอสัตหีบ ดร.สถิระ เผือกประพันธ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 8 อำเภอสัตหีบ พันจ่าเอกวิษณุ โตสมบัติ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพลูตาหลวง หัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้บริหารร่วมรับมอบ นายมนัส มีพงษ์ ประธานบริหารตลาดน้ำ 4 ภาคได้กล่าวว่า เป็นที่ทราบกันดีว่าสถานการณ์โควิด-19 ระบาดอย่างหนัก จึงได้ดำเนินการจัดหาหน้ากากอนามัยมามอบให้กับประชาชน ซึ่งอยากให้ประชาชนทุกคนได้รับอย่างทั่วถึง มีพอใช้ เพราะต้องใช้หน้ากากอนามัยกันทุกวัน บางครอบครัวยากจน บางครอบครัวได้รับผลกระทบอย่างหนัก ทำให้สถานะทางการเงินต้องใช้อย่างจำกัด หน้ากากอนามัยมีความจำเป็นมากที่สุดในตอนนี้ และขอให้ประชาชนระวังป้องกันตนเองให้ดีที่สุด ในโอกาสเดียวกัน นายมนัส มีพงษ์ ประธานบริหารตลาดน้ำ 4 ภาคพัทยา ร่วมประกอบอาหารปรุงสุกใหม่ กับนายกิตติพงศ์ กิติคุณ นายอำเภอสัตหีบ ดร.สถิระ เผือกประพันธ์ สส.เขต 8 ชลบุรี ในการเปิดครัวสนาม องค์การบริหารส่วนตำบลพลูตาหลวง ส่งอาหารให้กับผู้กักตัวกลุ่มเสี่ยงโควิด-19 ตามครัวเรือนในชุมชน
อายุ มา หลายพันคน ซึ่งดูแลตั้งสมัยที่ตลาดน้ำสี่ภาคยังเปิดอยู่เนี่ยเราก็ดูแลมาตลอดเพราะฉะนั้นเราก็เห็นถึงความสำคัญว่า พื้นที่นี้ยังมีผู้สูงอายุเยอะแล้วก็คนที่ไม่ได้รับแมส สิ่งที่ป้องกัน แมสสำคัญที่สุดนะครับทุกวันนะครับเรามาอยู่ในท้องถิ่นนี้เราก็ เรียนตรงๆว่าเราก็อยากช่วยเหลือท้องถิ่นประชาชนทุกคนนะฮะไม่ใช่เฉพาะพื้นที่ที่นี่นะฮะและรวมถึงคนไทยด้วยกันนะช่วงนี้เป็นช่วงที่เราลำบากร่วมกันเราอย่าโทษกันนะครับเพียงแต่ว่าเรามาช่วยทำยังไงให้โรคนี้หมดไปไวที่สุดแล้วก็อย่างหนึ่ง เราต้องช่วยป้องกันตัวเราเองก่อน safety ตัวเราก่อนนะครับช่วงเขาประกาศให้อยู่บ้านเราก็อยู่บ้านก่อนแล้วก็ ป้องกันให้ดีที่สุดเพื่อไม่ให้โรคแพร่ออกไป